เอานอนนี่ก่อนได้ค่ะได้เพราะว่านอนนี่รู้สึกว่ามันมันขาวนี่ นี่แหละพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเองทำเองเนี่ยแหละเพิ่นว่า เอามาเป็นหยังเนาะเอาสู่ไปปิดไปเลยบัดนี้ ปิดไว้บ่ทันโดน สามมือสี่มือมันก็สมค่ะบ่ต้องใส่ข้าวสารยากเด้อค่ะเด้อ บางคนจะมักใส่ข้าวสารค่ะเอาเดี๋ยว เดี๋ยวย้ายคุ้งขังเดียวนี่แล้วมันเฮ็ดยากเนี่ยแหละเฮ็ดหยังก็ได้ เฮ็ดแนวกินคือกันเด้อเอามือข้างนึงจับมือข้างนึงเฮ็ดกันยังวะ บ่มีผู้ใดสนับสนุนเด้เนี่ยยายก็ได้เพราะว่าหยังติเพราะว่าได้กินดุอยู่ กินโดนๆยังกินไข่แน่ คันมีหมูกินสันแซ่บอยู่ เด้อเสียวเด้อพี่น้อง อีก็บ่มีผู้มาจับกล้องให้เรียนยังวะโอ้ย แต่ที่ตนทราบเจ้าของแท้น้อเนาะพี่น้องเอ้ย เห็นเขาเจ้าเฮ็ด โอ้โห เกินซะ <laughs> ละนอนึงค่ะพี่น้อง นอใหญ่ตัวนี้ เมื่อเช้านี่เห็นยายเฒ่าแล้วไปเอาโอ้ผมนอนึง มีอยู่มีอยู่ ยายเบิ่งเหรียญยายก็ยังมันขึ้นแล่นขึ้น บ่รู้ว่าของหมู่เป็นบ่ นอนยายเติบต้นก็ได้นอนขาวๆนอนนี่ ต้มไว้ถ้าผัดค่ะ บ่อยากบ่อยากปานใดดอกเกะเห็นเขาเจ้าเฮ็ด โอ้โห เกินซะ <laughs> แต่ว่าแกงนะคะมีหมูกินละลายนี่แซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้จะเป็นคนลำบากเลย <laughs> สีสีเอาดอกไม้เนี่ยจับเจือได้ดิน้ำ น้ำมันไหลลงมาคลองนี่ค่ะนี่มันก็ไหลลงไปใส่สระค่ะ ไหลลงไปนี่ โอ้ โอ้มีตัวเฮ็ดผู้เดียวมัวเดียวกระเทียมรีบเด้อพี่น้องเอ้ย อีก็บ่มีผู้มาจับกล้องให้เรียนยังวะโอ้ย แต่ที่ตนทราบเจ้าของแท้น้อเนาะพี่น้องเอ้ย น้ำ น้ำมันไหลลงมาคลองนี่ค่ะนี่มันก็ไหลลงไปใส่สระค่ะ ไหลลงไปนี่ โอ้ โอ้มีตอนไม่ดองเฮ็ดว่าซั่นเขาเจ้าว่า มาถามข่อยได้บ่นี่ยังวะ ข่อยเลยว่าเออเออเดี๋ยวสุกเต้าเขาก็บ่เฮ็ดน้ำเด้เขาก็บ่จับบ่บ่ายซอยแม่ยังวะ แม่ว่าทายให้แม่แน่ซั่น ก็บ่ทายให้เฮาเด่นยังวะลูกก็ได้ เฮาคนสู่อยู่แล้ว เฮ็ดหยังก็มีแต่เฮ็ดเองมาแต่ได้มาพี่น้องเอ้ยข่อยละลำบากค่ะเด้อ อ่ะแค่นี้โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ยมันเป็นตะลิโตนซาดข่อยแท้ พี่น้องนึงเพื่อนน้องนึงพี่น้อง เฮ็ดหยังก็เฮ็ดยากก็ยังวะ ปิดไปเลยบัดนี้ ปิดไว้บ่ทันโดน สามมือสี่มือมันก็สมค่ะบ่ต้องใส่ข้าวสารยากเด้อค่ะเด้อ บางคนจะมักใส่ข้าวสารค่ะเอาเดี๋ยว เดี๋ยวยายขุด ยายเบิ่งเหรียญยายก็ยังมันขึ้นแล่นขึ้น บ่รู้ว่าของหมู่เป็นบ่ นอนยายเติบต้นก็ได้นอนขาวๆนอน พี่น้องจ๋ายายสิพามาหาหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้มีบ่น้อเนาะ ฝนตกแห้ง ย้ำหน่อไม้ไว้ย้ำหน่อไม้ไว้ ย้ำเอาก็ได้หรือเฮาฝานเป็นเปียงเป็นเป็นเป็นแผ่นก็ได้ค่ะขึ้นหน่อไม้ทางภาคใต้เขาจะเฮ็ดเนาะ แต่ว่าส่วนมากยายจะเฮ็ดทั้งสองลูกเต้าเขาก็บ่เฮ็ดน้ำเด้เขาก็บ่จับบ่บ่ายซอยแม่ยังวะ แม่ว่าทายให้แม่แน่ซั่น ก็บ่ทายให้เฮาเด้ยังวะลูกก็ได้ พี่ก็บ่มีผู้มาจับกล้องให้เด้ยังวะโอ้ย แต่ที่ตนทราบเจ้าของแท้เนาะเนาะพี่น้องเอ้ย ผัด บ้านนี่ก็จังเอาเอาใส่ในในในกระปุกเลยค่ะเอาเกลือใส่เลย สิไปต้มค่ะเนี่ย ต้มไว้กินกับเจียวกับปีกับแซ่บๆด้วยยายกับมักๆเลยยายผัดให้เขาเจ้ากินมื้องานศพเลย มื้องานศพยายผัดให้เพิ่นกินบัดนี้เพิ่นละแซ่บหลายเบิดละบ่อันผัดน้ำไม่ดองนั้นว่าซั่นได้ผู้ใดละเฮ็ด น้ำ น้ำมันไหลลงมาคลองนี่ค่ะนี่มันก็ไหลลงไปใส่สระค่ะ ไหลลงไปนี่ โอ้ โอ้มีต้นขางเดียวนี่แล้วมันเฮ็ดยากเนี่ยละเฮ็ดหยังก็ได้ เฮ็ดแนวกินคือกันเด้เอามือข้างนึงจับมือข้างนึงเฮ็ดกันยังวะ บ่มีผู้ใดสนับสนุนเด้นี่ยายก็ได้ ยายเบิ่งเหรียญยายคือยังมันขึ้นแล่นขึ้น บ่รู้ว่าของหมู่เป็นบ่ นอนยายเติบต้นก็ได้นอนขาวๆนอนนี่ ต้มไว้ถ้าผัดค่ะ บ่อยากบ่อยากปานใดดอกเก็บปิดไว้เลยบัดนี้ปิดไว้บ่ทันโดน สามมือสี่มือมันก็ส้มค่ะบ่ต้องใส่ข้าวสารยากเด้อค่ะเด้อ บางคนจะมักใส่ข้าวสารค่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวยายขุดเอานอนนั่นก็มา นั่นละ ปะท่าเอาไปเฮ็ดแล้วเอ้แต่กูกินเด้น้ำมันส้มคือกัน น้ำมันส้มเขาเอาไปดองไปดองแล้วไปผัดอันไม่ดองเฮ็ดว่าซั่นเขาเจ้าว่า มาถามข่อยได้บ่นี่ยังว่า ข่อยเลยว่าเออเออเดี๋ยว สิไปต้มค่ะเนี่ย ต้มไว้กินกับเจียวกับปีกับแซ่บๆด้วยยายกับมักๆเด้ปิดไว้เลยบัดนี้ปิดไว้บ่ทันโดน สามมือสี่มือมันก็ส้มค่ะบ่ต้องใส่ข้าวสารยากเด้อค่ะเด้อ บางคนจะมักใส่ข้าวสารค่ะเอาเดี๋ยว เดี๋ยวยายขุดเห็นเขาเจ้าเฮ็ด โอ้โห เกินซะ <laughs> เอานอนนั่นก็มา นั่นละ ปะท่าเอาไปเฮ็ดแล้วเอ้แต่กูกินเด้น้ำมันส้มคือกัน น้ำมันส้มเขาเอาไปดองไปดองแล้วไปผัดน้ำ น้ำมันไหลลงมาคลองนี่ค่ะนี่มันก็ไหลลงไปใส่สระค่ะ ไหลลงไปนี่ โอ้ โอ้มีตัวโอ้ยคนละเมื่อย <laughs> เมื่อยหันจะเครียดเนาะ ก็เบิ่งเหรียญเบิ่งเหรียญภาพยิ่งขึ้นดีดีเด้อพี่น้องเด้อเออเห็นบ่นอใหญ่บ่นี่ เขาก็กรีดไปจักเครื่องนึงเนาะ กรีดไปจักเครื่องนึงเขาก็ดึงหักโกะลงเลยบัดที่นี่ เขาคนสู่อยู่แล้ว เฮ็ดหยังก็มีแต่เฮ็ดเองมาแต่ได้มาพี่น้องเอ้ยข่อยละลำบากค่ะเด้อ อ่ะแค่นี้เอานอนนี่ก่อนได้อค่ะเด้อเพราะว่านอนนี่รู้สึกว่ามันมันขาวนี่ นี่แหละพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเองทำเองนี่แหละเพิ่นว่า เอาบ่เป็นหยังเนาะเอาสู้ไปคืนอันนี้มันเป็นน้ำมันกิมซุ่มมันอ่อน ไม้พะวานมันสิแข็งค่ะ บานนี้ย้ายกับมาล้างน้ำดีๆล้างน้ำดีบานนี้ล้างซี่หาน้ำหาหกน้ำผมได้ค่ะล้างให้มันสะอาดย้ายผัดให้เขาเจ้ากินมื้องานศพเลย มื้องานศพย้ายผัดให้เพิ่นกินบานนี้เพิ่นละแซ่บหลายเบิดละบ่อันผัดน้ำไม่ดองนั้นว่าซั่นได้ผู้ใดละเฮ็ด ต้มไว้ถ้าผัดค่ะ บ่อยากบ่อยากปานใดดอกเกะ ต้มไว้ถ้าผัดค่ะ บ่อยากบ่อยากปานใดดอกเกะ ทำไมกิมซุ่งเด้อค่ะเด้อหวานหวานเด้อค่ะ โอ้ยพุ่นน่ะหน่อใหญ่ตัวละ ได้สิไป สิไปต้มค่ะเนี่ย ต้มไว้กินกับเจียวกับปีกับแซ่บๆด้วยย้ายกับมักๆเด้ เอาน้ำไม้ก็ได้ เฮ็ดหยังก็อยากให้หมู่เบิ่งนำ คือเฮาเนี่ยแหละเฮาก็อยากเบิ่งของหมู่คือกัน หมู่เขาเจ้าเฮ็ดหยังเฮาก็อยากเฮ็ดนำเพิ่น พี่น้องจ๋ายายสิพามาหาหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้มีบ่น้อเนาะ ฝนตกแห้งแข็งเพราะว่าหยังติเพราะว่าได้กินดุอยู่ กินโดนๆยังกินไข่แน่ คันมีหมู่กินสันแซ่บอยู่ เด้อเสียวเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้อีกกำลังต้มอีกวันอันนึงบาดทีนี้เฮ็ดบ่คือกันหน่อไม้ดองบางคนเขาเจ้าสิใส่ข้าวสารด้วยค่ะ แต่สำหรับยายยายบ่ใส่ข้าวเด้ยายสิ สิ อืม เดี๋ยว จะได้ละฮะ โอ้หน่อใหญ่ๆตัวละหน่ออวบตัวละ ข้าง แต่ว่าแกงนะคะมีหมูกินละลายนี่แซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้จะเป็นคนลำบากเลย <laughs> สิสีเอาดอกไม้ในจับเจือได้ดิ ต้มไว้ถ้าผัดค่ะ บ่อยากบ่อยากปานใดดอกแกงน้ำ น้ำมันไหลลงมาคลองนี่ค่ะนี่มันก็ไหลลงไปใส่สระค่ะ ไหลลงไปนี่ โอ้ โอ้มีตุดเอานอนนี่ก่อนได้ค่ะได้เพราะว่านอนนี่รู้สึกว่ามันมันขาวนี่ นี่แหละพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเองทำเองนี่แหละเพิ่นว่า เอาบ่เป็นหยังเนาะเอาสู้ไปอุดเอานอนนี่ก่อนได้ค่ะได้เพราะว่านอนนี่รู้สึกว่ามันมันขาวนี่ นี่แหละพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเองทำเองนี่แหละเพิ่นว่า เอาบ่เป็นหยังเนาะเอาสู้ไป โอ้ย มีดข่อยคือว่าเข้าเถอะบัดนะ ต้มไว้ถ้าผัดค่ะ บ่อยากบ่อยากปานใดดอกเกอันแม่ดองเฮ็ดว่าซั่นเขาเจ้าว่า มาถามข่อยได้บัดนี้ยังว่า ข่อยเลยว่าเออเออเดี๋ยว ก็ก็จะ เฮ็ดให้หมู่เฮ็ดนำเนาะก็ได้ย้ำหน่อไม้ไว้ย้ำหน่อไม้ไว้ ย้ำเอาก็ได้หรือเฮาฝานเป็นเปียงเป็นเป็นเป็นแผ่นก็ได้ค่ะขึ้นหน่อไม้ทางภาคใต้เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ แต่ว่าส่วนมากยายจะเฮ็ดทั้งสองเห็นเขาเจ้าเฮ็ด โอ้โห เกินซะ <laughs> ผีก็บ่มีผู้มาจับกล้องให้เรียนหยังวะโอ้ย แต่ตะลิตนทราบเจ้าของแท้เนาะเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะ มื่อเอาไปผัดงานงานถามหาได้เนี่ย ผัดได้ไม่ดองเบิดระบอกว่าซั่นนี่เพิ่นบ่เคยได้กินเนาะบ้านนอกเนาะ เห็นหนึ่งแต่ในเมืองเขาเจ้าผัดซั่นเขาว่า โอ้ยคนละเมื่อย <laughs> เมื่อยหันจะเฮ็ดเนาะ ก็เบิ่งเหรียญเบิ่งเหรียญภาพยิ่งขึ้นดีดีเด้อพี่น้องเด้อ ยายเบิ่งเหรียญยายก็ยังมันขึ้นแล่นขึ้น บ่รู้ว่าของหมู่เป็นบ่ นอนยายเติบต้นนี่ก็ได้นอนขาวๆนอนนี่เอานอนนี่ก่อนได้อค่ะเด้อเพราะว่านอนนี่รู้สึกว่ามันมันขาวนี่ นี่แหละพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเองทำเองนี่แหละเพิ่นว่า เอาบ่เป็นหยังเนาะเอาสู่ไป เออ เห็นบ่นอใหญ่บ่นี่ เฮาก็กรีดไปจักเครื่องนึงเนาะ